ยินดีต้อนรับผู้ช่วยคนใหม่ เรามีทีมงานที่ต้องพึ่งความสามารถของคุณ ในการปฏิบัติภารกิจลับครั้งนี้ที่ประเทศนิวซีแลนด์ เริ่มออกเดินทาง โชคดี
สวัสดีครับ คุณคือคนที่จะไปปฏิบัติภารกิจกับผม ในการนำพัสดุชิ้นสำคัญไปส่งมอบด้วย Chevy Colorado เครื่องยนต์ Duramax เกียร์ หก สปีดคันนี้ รัดเข็มขัดนิรภัยด้วยครับ พร้อม ทางลงชันมากเลยใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องกลัว Chevy Colorado ของเรามีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเวลาที่เราลงทางลาดชันนะครับ ผมแค่กดปุ่ม ไม่ต้องกังวลนะครับ เราไปได้สบาย
มีคนตามเรามา
ครับ ศูนย์ รับทราบ เปลี่ยนเส้นทาง สงสัยเราต้องเปลี่ยนเส้นทางแล้วครับ มีรถตามเรามา แต่ไม่ต้องกลัว รถเรามีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวสบายใจครับ ไงไม่ต้องกังวลครับ ไปได้เลย เราถึงที่หมายแล้วครับ คุณไปได้ไกลที่สุดแค่นี้ ขอบคุณที่ปฏิบัติภารกิจร่วมกับผมครับ